สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะมาทำเมนูนะคะยำไส้กรอกไก่ใส่มะม่วงน้ำดอกไม้รับประทานกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาดูวัตถุดิบที่เราจะต้องใช้ในวันนี้เลยค่ะ ว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้าง วัตถุดิบของเราที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือไส้กรอกไก่นั่นเองค่ะ และก็จะมีมะม่วง หอมหัวใหญ่ ต้นหอมผักชี พริกแห้ง กระเทียม หัวหอม ส่วนเครื่องปรุงรสของเรานะคะ เราก็จะมีน้ำปลาร้า น้ำตาล ชูรส หรือใครต้องการใส่น้ำปลาก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลว่าชอบแบบไหนนะคะ ส่วนเราเราจะใส่น้ำปลาร้านั่นเองค่ะ ไปเลยค่ะ เราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะนำไส้กรอกของเรานะคะ ไปลวกน้ำร้อนก่อนนะคะ หรือว่าไปต้มให้สุกก่อนนั่นเองค่ะ และเราก็จะนำไส้กรอกของเรานะคะ ขึ้นมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำหรือเป็นแว่นๆนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะนำไปยำนะคะ เมื่อเราหั่นไส้กรอกนะคะ เสร็จสิ้นแล้วเราก็จะมาหั่นเครื่องหอมต่างๆของเรานะคะ เตรียมพร้อมไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ ต่อมาเราก็จะนำมะม่วงของเรานะคะ มาปอกเปลือกก่อนนะคะ แล้วก็มาสับนะคะ เป็นชิ้นบางๆพอดีคำค่ะ หรือจะสับเป็นฝอยๆก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ ว่าชอบแบบไหน บางคนก็จะหั่นแบบเป็นชิ้นบางๆค่ะ บางคนก็จะสับเหมือนสับมะละกอนั่นเองค่ะ ส่วนเราเลือกที่จะสับนะคะ เพราะว่าชอบทานแบบนี้ค่ะ เราก็จะสับมะม่วงนะคะ ปริมาณที่เราต้องการนั่นเองค่ะ เมื่อเราสับมะม่วงเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เราก็จะมาโขลกพริกนะคะ โขลกพริกแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ เราจะตำให้ละเอียดนะคะสำหรับพริกของเรานะคะ บางคนชอบพริกป่นก็สามารถใช้พริกป่นได้นะคะ แต่ส่วนเราชอบพริกแห้งนะคะ เราก็จะโขลกพริกแห้งนะคะ ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ วัตถุดิบต่างๆของเรานะคะ ก็เตรียมพร้อมเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาลงมือทำกันได้เลยค่ะ นำไส้กรอกลงไปเลยค่ะ ปรุงรสด้วยพริกนะคะ ตามลงไปด้วยน้ำปลาร้าค่ะ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ ผงนัวของเรานะคะ แล้วก็คลุกเคล้านะคะ ให้เข้าน้ำเข้าเนื้อค่ะ ตามลงไปด้วยเนื้อมะม่วงของเราค่ะ คลุกเคล้าค่ะ ตอนนี้นะคะ ยำไส้กรอกของเรานะคะ ใส่มะม่วงก็ดูสีสันสวยงามน่ารับประทานแล้วค่ะ ยังไม่เสร็จสิ้นเลยนะคะ ต่อมาเราก็จะมาใส่เครื่องหอมต่างๆของเรานะคะ ใส่โรยลงไปเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าค่ะ ว้าว สีสันดูได้เลยค่ะว่าน่ารับประทานแค่ไหนนะคะ และก็มีกลิ่นหอมละมุนมากๆเลยค่ะ มาเลยค่ะ เมื่อเราคลุกเคล้าได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาชิมดูรสชาตินะคะ เมื่อรสชาติของเราได้ที่แล้ว เราก็พร้อมที่จะเสิร์ฟรับประทานได้เลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ มากดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ และรอชมในคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ